ศาสนพิธี ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ความเป็นมาของวันเข้าพรรษา
เอ กลับแล้วเหรอ ทำไมวันนี้กลับเร็วจัง
อ๋อ เราจะกลับไปจัดกระเป๋าไปงานบวชญาติที่ต่างจังหวัดน่ะ เขาบวชช่วงเข้าพรรษาจ้ะ
เข้าพรรษา คืออะไรนะ บุญได้ยินบ่อยๆ แต่ไม่เข้าใจความหมายเลย
นั่นสิ เอก็ไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยเรื่องการเข้าพรรษาเหรอบุญ เอ มา ครูจะอธิบายให้ฟัง การเข้าพรรษาเป็นพุทธานุญาตกำหนดให้พระภิกษุอธิษฐานอยู่ประจำสถานที่ไม่จาริกไปค้างแรมในสถานที่อื่น เว้นแต่มีเหตุจำเป็นตลอดระยะเวลา3 เดือน ช่วงฤดูฝน คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11ก่อนพุทธกาล การอยู่จำพรรษาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนักบวชนอกพระพุทธศาสนาในชมพูทวีป ถือปฏิบัติกันมาก่อนแล้ว แต่คงไม่ได้ปฏิบัติกันเคร่งครัดนัก จึงเป็นเรื่องคุ้นชินของคนในยุคนั้น สมัยต้นพุทธกาล ขณะพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ เมื่อถึงฤดูฝน ภิกษุส่วนมากอยู่ประจำสถานที่ เช่นเดียวกับนักบวชนอกศาสนา แต่มีกลุ่มพระภิกษุฉัพพัคคี คือพระภิกษุ6รูปได้แก่ พระมันทุกะ พระโลหิตกะ พระเมติยะ พระกุมมชกะ พระอัสสชิ และพระปุณพสุกะ พร้อมทั้งพระภิกษุที่เป็นสานุศิษย์ประมาณ 1,500 รูป เที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากขณะนั้นยังไม่ได้มีพุทธานุญาตให้พระภิกษุอยู่จำพรรษา การจาริกของท่านเหล่านั้นมีผลกระทบต่อการทำเกษตรกรรมของชาวบ้าน ทำให้ข้าวกล้าและพืชผักเสียหาย พวกชาวบ้านจึงพากันตำหนิติเตียนถึงการไม่หยุดจาริกในฤดูฝนของภิกษุเหล่านั้น เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงให้ประชุมสงฆ์และทรงบัญญัติให้พระภิกษุอยู่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนในฤดูฝน
อ๋อ การเข้าพรรษามีความเป็นมาอย่างนี้นี่เอง แล้วในประเทศไทยมีเทศกาลนี้มานานหรือยังครับ
สำหรับชาวพุทธในประเทศไทยได้มีการบำเพ็ญกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดังความในศิลาจารึกหลักที่1ว่า พ่อขุนรามคำแหงพ่อเมืองสุโขทัยนี้ ทั้งชาวแม่ ชาวเจ้า ถ้วยปั่ว ถ้วยนาง ลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลาย ทั้งผู้ชายผู้หญิง ฝูงถ้วย มีศรัทธาในพระพุทธศาสตร์ ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน และได้มีการบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเข้าพรรษาสืบทอดมาถึงปัจจุบัน แม้จะปฏิบัติแตกต่างกันบ้างตามยุคสมัย แต่หลักการใหญ่ที่ไม่แตกต่างกัน คือการทำบุญตักบาตรรักษาศีล ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และทำความดีอื่นๆ
แล้ววันเข้าพรรษามีประโยชน์ยังไงหรอคะคุณครู
ประโยชน์ของวันเข้าพรรษามีมากทีเดียวละ 1. เป็นการปฏิบัติตามพระวินัยที่เป็นพุทธบัญญัติให้ภิกษุสงฆ์ได้อยู่ประจำที่เพื่อศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษ 2. เป็นโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษ เช่น ทำบุญตักบาตร รักษาศีล เจริญภาวนา งดเว้นอบายมุข 3. เป็นโอกาสให้กุลบุตรได้เข้ามาบวชเพื่อศึกษาหลักธรรม สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
อ๋อ เหมือนที่ญาติของเอบวชในช่วงนี้นี่เอง
ใช่แล้วบุญ และเมื่อมีวันเข้าพรรษาก็ต้องมีวันออกพรรษาด้วยนะ วันออกพรรษาคือวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษาของภิกษุสงฆ์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันปวารณาคือวันที่ภิกษุสงฆ์ทำปวารณาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11พิธีปวารณาออกพรรษาเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งกำหนดโดยพระวินัยบัญญัติเพื่อให้โอกาสภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาร่วมกันตลอดไตรมาสหรือ3เดือนสามารถว่ากล่าวตักเตือนและชี้บอกข้อผิดพลาดแก่กันและกันได้โดยความเสมอภาคโดยจิตตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเมตตาปรารถนาดีต่อกันการปวารณาออกพรรษาของภิกษุสงฆ์ดังกล่าวพุทธศาสนิกชนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวหมู่บ้านหรือสังคมเพราะถ้ากลุ่มชนที่อยู่ร่วมกันยอมรับการว่ากล่าวตักเตือนกันได้เมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งทำผิดพลาดก็จะช่วยกันแก้ไขความผิดพลาดนั้นได้ทันท่วงที
โอ้โห การปวารณานี่ดีจัง ในห้องเรียนของเราน่าจะทำกันบ้างนะคะ
ใช่แล้ว เอ ซึ่งความเป็นมาของการปวารณาเกิดขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าประทับจำพรรษาณพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีมีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันจำพรรษาณอารามรอบๆพระนครพระภิกษุเหล่านั้นมีความคิดว่าเพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นระหว่างกันสมควรจะปฏิบัติมูควัตรคือการตั้งปฏิญาณไม่พูดจากันตลอดพรรษาเมื่อออกพรรษาแล้วพระภิกษุเหล่านั้นพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร กราบทูลเรื่องการปฏิบัติมูควัตรให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าเป็นการอยู่ร่วมกันเหมือนปศุสัตว์แล้วทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ทำปวารณาต่อกันว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาแล้วปวารณาต่อกันในสามฐานะคือด้วยการได้เห็นด้วยการได้ยินหรือด้วยการรังเกียจสงสัยดังนั้นวันออกพรรษาจึงได้ชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าวันปวารณา
เข้าใจแล้วค่ะคุณครู ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรกลับบ้านกันได้แล้วจะได้รีบไปทำการบ้าน
ค่ะ
ครับ